จำได้พร้อมว่าชื่ออ้ายมิลเลอร์ เกลนี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ดุบ่ ดุแบบไหน
ครับเลยน้องเกียวมีโอกาสได้ถูกบอลเล่แล้วก็ล้มได้หนึ่งครับ
ใช่ พี่เกลดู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  ไอ้วันหมุน อีวันมันวิ่นไหม อีวันมันวิ่น อีวันมันลองกรีด Prim Prim ล่ะ Prim Prim จะไปเล่นตรงไหน
เด้อขอรำคาญ
เอา
เฮ้ยนี่เด้อครับเสียงห้องห้องกันเออเสียงดัง
ลุย สนุกไหม น้องอ้วนกับน้องจอยในน้องอ้วน คนไหนอ้วนพิกมิกกี้ คนนี้อ้วน
จำมั่มแล้วครับเขาเอิญนะ
พี่ปิ่มระวังตกเด้อ ออกร่างกายเหรอ
บอกว่ามัน
กลัวไหม
กลัว
กลัว กลัวก็อย่าขึ้นไป พี่ปิมทำได้เก่งมาก พี่เกียวไปขี้ตัวอื่นเออพี่เกียวไปขี้ตัวอื่น
ไปแบกนี่ก่อน
เนี่ย